อุ้ยมาไงเนี่ยเรา
อ่ะ
ช่างมันเถอะ
ฮะ
<laughs> ช่างมันเถอะ
ฮะ
ใช้ดาบคาตานะปะล่ะ
เฮ้ยจ้อถึงเวลาเบียวสะอะ
ไม่
ฮะ
มันบั๊กไปแล้ว
ฮะ
แย่ละ
เฮ้ยเดี๋ยวมีโอเคหยิบมาได้อยู่
โอเคนึกว่ามันบั๊กไปซะแล้ว
โอ้แล้วไปอุ้ยสามตัวงี้ปานอัศนีรูปแบบที่498
โอ้โห
ทำไม
ไม่เข้าเลย
ไม่มี damage วะ
ไป
เรียบร้อย
ดูดู
เฮ้ยจ้า
ดู
จ้า
ดูพวก
เฮ้ยจ้าอุ้ยเดี๋ยว
เดียวดาบกัน
ว้า
ผิดคนหรือเปล่า
ว้า
เฮ้ยจ้าโอ้ยอะไรอ่ะอ๋อ
โอ้ โห เฮ้ย
ไอ้
ตอนนี้มันทำได้หมดเลยอะ
พระเจ้า ไป
ไป let's go ช่วงสปริงแต่พาทัวร์
วันนี้นะครับไกด์จะนำพาเรามาที่ร้านลุงแดนข้างหน้านั่นแหละครับคุณเห็นไหมครับไม่เห็นมันก็ตาถั่วแล้วไอ้สัสถ้าเกิดเราหาตามบ้านอ่ะมันจะมีโอกาสน้อยเว้ยที่จะมีเว้ย เพราะฉะนั้นเราต้องเอาถังเปล่าของเราที่เรามีเอามาขโมย ใช่ <chuckles> นั่นแหละโอ้
โอ้ยหายไปแล้ว
เดี๋ยวอ่ะเนี่ยเอาไปให้เล่มหนึ่ง
เนี่ยเหี้ยเต็มกระเป๋าเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่บอสใจดีจังให้คาตานะเฮ้ยไม่เอามาแทงดิเฮ้ยเดี๋ยวนี้อาราตี้
เอ้ยเกือบตาย
ไป
ทีมเขาทำ เนินทรายเหมือนเห็นชัดขึ้นนะ
ใช่
เนี่ยมันเห็นความต่างระดับโอ้นั่นอะไรวะนะโอ้ยข้างหน้าแล้วนี่ลมแรงมากเลยครับจังหวะนี้กระตุกเล็กน้อยสักหน่อยอุ้ยทอร์นาโดใกล้มาแล้วรีบไปเลยเพื่อน
เฮ้ย
โอเคข้างหน้ามีกาลาดแล้วก็ร้านลุงบิมไม่ใช่ร้านลุงแดน
ดิม
<laughs> อ๋อ
ร้านลุงบิมเฉย
ร้านลุงบิมเฉย อ่าฮ่า งงอะสิที่นี่ที่ไหน เพราะที่นี่คือ เอมิโก้ช็อปร้านขาย ID ไก่ตัน Blox Fruits ราคาถูกเริ่มต้นเพียง 25 บาทเท่านั้น มีลุ้นได้ผลโมจิตื่นด้วยนะ และยังมีกด game pass rate 7กับกดผลด้วย เดี๋ยวก่อน ถ้าคิดว่าตัวเองมีโชคแล้วก็ร้านนี้ก็มีให้สุ่มด้วยนะ เริ่มต้นเพียงแค่ 1 บาทเท่านั้น และมี map อื่นๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Skibidi Tower Defense Blade Ball และ map ต่างๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันล่ะ
เออเราศพลองรอศพไปขายก็ได้นะ
นี่ไงข้างๆเลยเนี่ย
อยู่ง่ายพอดีเลย
ไป ขายศพ
ต้องลากขึ้นเอาอะ
เรามี
ลากขึ้น
เรามีเนี่ยอยู่อะ
ลาก
ลากไงวะ
ขึ้นไป
โอ้ยเดี๋ยว อันนี้ผู้การเกี่ยวอะไรโอ้โห ความพยายามของแมวตัวนี้
อื้อโอ้พอใช่พอละ
เอ้ายอมง่ายจัง ได้ยัง
ละ
เนี่ยพร้อมเสิร์ฟแล้วเนี่ย
โอ้ย
จบการที่พยายามมา
ไอ้ศพเนี่ยติดใต้รถอะไอ้สัสเอ้ย เอามันออกไปดิ
มาไป หน่วยเก็บตู้เก็บเองออกไป
เอ อ
อือ เฮ้ยอือกวาดเรียบร้อย ตูเตะบอลแล้วเจอกัน
โอเคมา
จอเล่นฮอกกี้ เตะเตะเฮ้ยปุ๊บปุ๊บเลี้ยงลูกโอ้ยเลยนิดหน่อย
เฮ้ย
มาตูเล่นคนเดียวก็ได้
เฮ้ยแม็ก ไม่รู้เลยเหรอ
เฮ้ยถึงคิดว่าถึงก่อนเหรอวะ
เฮ้ยอะไรไม่ยอมเอ้ยตูถูกฆ่าแม่เลยเอ้ยตูถึงแล้ว อะไรครับน้องตูถึงก่อน
มึงถึงก่อนเหรอวะ อยู่ไหน
อุ้ยอุ้ยพี่
อยู่ไหน
โอเคผมพี่ถึงก่อนพี่ถึงก่อนอย่านะผมมีแปลงผู้กัน
เปลี่ยนจากไอ้ผู้กันไม่ใช่
พี่ใช่ฮะเมื่อไหร่ตูจะกวาดถึงวะไม่ถึงสักทีกวาด กวาดไม่คิดจะช่วยกันหน่อยเหรอปึ๊บปึ๊บพร้อมยัง1 2 3เฮ้ย เฮ้ยนิดเดียวเอาใหม่เอาใหม่
เกือบแล้ว
โอ้โหมันติดร่องขา
ทำงานเลยก็ไปอยู่
เพื่อน ไอ้เพื่อนได้ mutant มา3ตัวเพื่อน
ฮะ
เฮ้ย
ล่ากมาไงวะ
โอเค
ลุงแดงผมไม่ขายลุง
ไอ้เพื่อน mutant มาส่งถึงที่แล้วเพื่อนหน้าช็อปเลยเพื่อน
อุ้ย
เนี่ยเอา
ส่งมาถึงที่เลย
เข้า
มันไม่ยอมเหยียบ
เฮ้ย50เมื่อกี้50
เนี่ยได้แล้วกด
กด
กดไม่ทัน
ไม่ทัน
กดไม่ทันโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยกำลังมาด้วย
วุ่นวายจังวะ
แม่งเอ้ย
โอ้ยกดขายไม่ทัน
ตายแล้ว
กดขายไม่ทัน
ตายแล้ว
ผู้คนเลือดเหลืองกันหมดเลยเฮ้ยทุกคนถอยก่อนเดี๋ยวเราจัดการให้
สปริงแท็บสปริงตายแน่
เชื่อใจ ว้ายสปริงแท็บ ตายเพราะโลภไอ้บอส
ตื้อ
ไอ้บอส เฮ้ย โอ้ยกดไม่ทัน
อุ้ย
สวยตายกันหมดเลยสวย
ตัวนึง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 ได้ตัวนึงได้
เอ้ยได้ตัวนึงได้ตัวนึงคุ้มไหมเนี่ยเพื่อนโดนหนีบตายแอนเรารวยเอา ฮึบเอาสวยเพื่อนตูตายหมดเลย เออเพื่อนเรารีบไปดีไหมตูจะหิวตายแล้ว
กระเป๋า
พี่บอส
เอาไอ้บอส
เกิดใหม่ได้ไหมท่าเกิดใหม่ได้ป่ะหรือไม่ได้
มีหก
ใช่เหรอ
มีหกชีวิต
โอ้โห ยิ่งกว่าแมวอีกเอ้ยแมวมันมี9นี่หว่าไอ้บอสยังเป็นแมวไม่สมจริง
ผมไม่น่ะเสีย2ชีวิตเพื่อเอา50 บาทเนี่ยผมไม่ได้
ไม่มีอ่ะไม่
คุ้มดิคุ้ม
คุ้มยังไงวะ
คุ้มตรงไหนวะไม่รู้เหมือนกันอ้าวเหรอ
เฮียไม่บอก
เอาโอ้ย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  ไอชุบเราก็รับไม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นให้พูดก่อนรถใจเย็น
ว่าเอ็มเมื่อไหร่จะนั่งกูจะได้รีบให้มึง
ก็ตูพยายามจะนั่งอยู่เดี๋ยวโดนรถถีบเนี่ย
บ้านมี
อุ้ยโอเคสวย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  Let me eat
เราไม่ต้องกินเราไม่ต้องกิน
งอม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 ตูหิว อาหารอยู่ไหนงอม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 อิ่มแล้ว
สีเขียวคุณจังเลยเมื่อกี้มาดูนี่ก่อน
ไหนไหน
อย่าเพิ่งไหนบอสอย่าเพิ่งเดี๋ยวรอน็อตก่อนรอน็อตด้วยนี่มาดูนี่ของดี
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยรถไหลรถไหลสวยสวยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วสวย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 
ไม่น่า
ภาพเดิมๆอีกแล้วไม่ไอ้น็อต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 ช่วยด้วย ไอ้น็อตกลับมาก่อนไอ้น็อตกลับมาอย่าเพิ่ง AFK ไม่
โอ้โห
เออกันทิ้งไอ้น็อตงั้นแหละ
เออทิ้งไปเลยไหนๆก็ทิ้งไอ้น็อตละ
แล้วหนึ่ง
ลงมาละเกิดอะไรขึ้น
ทิ้งน็อต
เนี่ยขับกลับมาเร็ว
600
ให้ตู้เห็นรถไฟด่วน
กำลัง
ๆอุ้ยน่ากลัว หลอกอะไรเยอะแยะเดี๋ยวก็ฟันเหนียวเลย เฮ้ย
โอ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
อ๋อโอ้ยไม่ได้ไปหมุนงั้นน่ะ ไอ้น้องไปไหนวะไม่เห็นเลย
โอ้แน่เจอ ละ
นั่นไงโอ้อยู่นู่นอยู่นู่น
แต่วะ
นู่นเห็นปะ
ไม่เจอ
โอ้โคตรไกลเลยไอ้น้องขับไปไหนวะน่ะมึงขับออกนอกแมปเหรอ
กดดึงแบบมือดึงแบบมือโยโย่ อ้าวไอ้แม่ไอ้
ดึง
โอเคทุกคน รถกลับมาก็ว่ารถกลับมาก็เท่านั้นแหละเรียบร้อยละ
อ้าว
เรียบร้อยละ
อ้าว
เรียบร้อยละ
ทำไม
เดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้นวะ
มึงไม่น่าไปเอาตัวไปบังเลย
เดี๋ยวนะคือเอาตัวบังคือรถพังเลยเหรอ
เนี่ยมึงดูล้อดิ อ่ะเดี๋ยวกูเลี้ยวให้ดูด้วยเผื่อมึงไม่เชื่อ
จบแล้วรถจบแล้ว
พังแล้วเรียบร้อยไปโอเคไม่เป็นไรเราไปดู
เบอร์ไม่น่าเอาตัวบังเลย
ลุงสมิธแท็บกำลังจะพาทุกคนมาดู กับไมเคิลแจ็คสัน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  แล้วคุณเห็นนี่หรือไม่ถ้าเกิดคุณอยากนอนหลับคืนนี้มึงอย่าจับลองดูดิถ้าเกิดอยากนอนไม่หลับมึงก็จับเอา
มีใครอยากจับก่อนไหม
เนี่ยไอ้บอลไอ้บอลเห็น
อุ้ย
ฮัลโหล
น่ากลัวจัง
กูก็บอกไปอย่างนั้นเลยว่าเดี๋ยวนอนไม่หลับ
รูปเท่อะ
เท่พ่อมึง
ใส่ต้องเริ่มใหม่แน่เลย
เฮ้ยรู้แล้ว
เฮ้ยอะไร
ไหนของ ไหนของก็บินได้หมดแล้วใช่ปะ
เออว่ะบินไปเลย
บินไปเลย
บินไปเลยจบรถคืออะไรไม่รู้จักเฮ้ย
อ๋อนี่บินได้
Skibidi โดบโดบโดบเยียบเยียบ
ใช่ปะไม่ได้
ดีดีโอ้ยบินยากอะไม่ใช่แล้ว ใช้คาตานะบินไหม
เฮ้ยกูรู้แล้วขึ้นมาขึ้นมาวันนี้ขึ้นมาวัน
อะไร แล้วไงต่อ
ขึ้นมาวันนี้ให้
ขึ้นมาครบแล้วขึ้นมาครบแล้ว
เดี๋ยวลองดู
มันเอ้ยมันได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีแววเฮ้ยอะตอมลากไปเลยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยนวัตกรรมใหม่ ซิ่งไปเลยเอ้ยโย let's go อุ้ยอุ้ยอุ้ยตูบินตูบิน ตกกันหมดเลย
กูดูทรงแล้วไม่น่าดีว่ะ
เอาชิ้นไหนก็บินไม่ได้นะไอ้ตอมเคยบินได้ปะมันมีชิ้นไหนที่ตอมบินได้ปะ
โอ้ยเหี้ย
อุ้ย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 เกิดอะไรขึ้น เอาโอ้ไหนลองใส่ดิ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย โอ้โอ้
ลองเอาล้อ
น่าจะตายแล้วมั้งโอ้โหอูท่าเดิน อูท่าเดิน โอเคปกติแล้ว
ระเบิดนู่น
โอ้โอ้
โอ้โหคอมโบฉัน
ร้อนด้วยแต่ไม่เป็นไร
พวกเราว่าพวกเราควรเริ่มเกมใหม่นะ
ใช่ก็ว่างั้นแหละเอาระเบิดมาละเฮ้ยระเบิดร่วมสาบานเปล่าระเบิดร่วมสาบาน
ระเบิดรถเพื่อนเอารถด้วยเอารถไปด้วยเอารถไปด้วย
นี่รถร่วมสาบาน
เขาไปนั่งเขาไปนั่ง
เออนี่ ทุกคนเข้าไปนั่งที่ให้เรียบร้อยเราจะร่วมสาบานกันว่าเราเกลียดเกมนี้มาก
ไม่เข้ามาเลย
แล้วนึงตูนั่งไม่ได้อะ ตูนั่งโอเคช่างมัน เอ๊ระเบิดร่วมสาบานว่าจะไม่เล่นเกมนี้ หยอกเล่น
ตายแล้ว
โอเคนะครับเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามึงอย่าเอาตัวไปกันหน้ารถ
<laughs> ขอโทษครับพี่
ว่าเสียหนึ่งรีไวล์เพื่อแค่นี้เหรอ
เออ
ฉันไม่เสียอะไรเลยแต่เสียเวลา เฮ้ย เฮ้ย
หยิบออกมาดู
เฮ้ย ฮะ
เออ มันคืออะไรไม่รู้เหมือนกันกูงงเหมือนกัน
ฮะ อันนี้คือก้อนเหรออย่างเราบูชาเขาละกันเผื่อเขานำโชค
ไอ้เหี้ยสภาพคนที่ได้ marker มาใหม่เขินนั่นแหละ เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนไอ้นั้นเก็บไว้
สวยละ เอ้ยบอสหันมามองฉันสิ
อะอะไรเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยไม่มีอะไรนะ
เฮ้ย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 
เออช่างมันเถอะโอ้โห อุ้ยเปิดกระเป๋าเลย อุ้ย อุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอุ้ยอุ้ยอุ้ยก้าวร้าวด้วยไงคนนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เราเออเราเออเราเออ
ไอ้แม็กเรื่องนี้เราจะไม่ยุ่ง
โอเคพวกเราไม่เกี่ยวพวกเราไม่เกี่ยวไม่น่าได้ไปไหนแล้ว
มองไม่เห็นแล้วอ่ะ
สรุปเริ่มใหม่ใช่ปะ
อะไร